ฉี่ด้วย อุ้ย ห้องนั้นสะอาดมากที่สุดเลย
เออ
เออ
พ่อเดาว่าคันนี้เป็นรถเจ้าหน้าที่ไง เขาก็เลย กล้าจอดข้างใน ใช่ไหมล่ะ
เจ้าหน้าที่
ลุย
นอนแล้วจ้ะ
ลุย
นอนแล้วจ้ะ
ไป
ตอนออกก็ต้องระวังเพราะรถเร็ว แต่เขาก็ ทำทาง ทางเบี่ยงไว้ให้ไกลพอสมควร
ที่
เรียกเส้นปลอดภัยอ่ะ ได้ได้ดีอ่ะ คือทำ ขึ้นมามันเป็นสามเลนเห็นไหม ถือว่าเขาทำดี นี่เราก็เริ่มขึ้นเลย แล้วข้างหน้ามีการก่อสร้างเราก็ขึ้นขวาไปเลย จะได้ไม่ต้องไปใกล้กัน
นอนแล้วได้ วัน มา
นี่เจอกังหันแล้ว
มา กินแล้ว แม่ เล่นของกับน้องอยู่ ยัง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  ยัง ว้าว
ย้ำนะครับ อันนี้คือ เอ็ม หก เดือนกันยายน สองห้าหกแปด นะครับ
ปวด จริงแต่ ว่า
น้องใส่ belt เลย ออกจาก belt ไหม ใส่ belt เลยลูก ใส่ belt สอง belt เลย ใส่ให้ตุ๊กตาด้วย เอา จะได้ใส่ belt เป็นเพื่อนกัน
ทำอาหาร
มาทำอาหาร เอาได้ เราจะขึ้นขวาไหม หรือเขา โอ้ รถเขาก็จะกินลมหน่อย
ไม่ดีเรื่องนี้นะ
อ่า มันจะกินลม จะกินน้ำมันไปโดยใช่เหตุ
กินน้ำมัน
ใช่ใช่ มันเหมือนเรือใบอะครับ
ไฟก็มีแต่ไฟไม่เปิด
นี่นี่ท่อนนี้เป็นท่อนที่แบบ perfect มาก ถนนนะ
ว้าว แม่ดูสิ
หนูพ่อลดแอร์อีกนิดนึงได้ไหมมันหนาวอ่ะ
ได้
โอเคนะ
เออ ก็ได้เบอร์
เอาเอายี่ ยี่สิบหกแล้วกันเนาะ เมื่อกี้ยี่สิบสี่หนาวว่ะหนาวเกิน โอ้ เขาแซงเราฉิวเลย
วิช เป็นบรรยากาศ
นี่ขนาดเราขับต้องร้อยสิบแล้วเนี่ย
ว่า
ครับ
เหมือนบรรยากาศ
ใช่ใช่บรรยากาศ เอ้า อ๋อ อุโมงค์ทางนู้น เราก็ว่า เอ๊ะ ทำไมทางนี้ไม่มีอุโมงค์
ฮะ ถ้าว่าทำไมมันไม่มี
ใช่แล้ว
มีไหมจะมีไหมมีนี่
นี่ไง
อ่านี่ไงนี่ไง
พ่อเลยเบาเบา
โอ้มึนหัวเลย ต้องหลับตาขับรถแล้วเนี่ย
มองไม่เห็นสิภาพ
มึนหัวเลย มันมีแสงไง แสงแป๊บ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 เลย เอ๊ะ แต่ทำไมเหมือนมันสั้นน่ะ หรือเท่ากัน
มันสั้น
สั้นเนาะ สั้นกว่าทางนู้นเนาะ ทางนู้นไกลกว่าจริงๆ
ได้
ทางขาจากกรุงเทพเข้า เข้าโคราชนะยาวกว่า แต่ทาง ทางโคราชออกไป กรุงเทพจะสั้นกว่า
เทพยาว ใช่ไหม
โอ้ยดูสิ ตรงนี้ก็ยิ่งเห็นน้ำจาก ลำตะคองอ่ะ
ไหน
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ
หนูเห็นแล้ววะ อู้อยู่ อะไรอ่ะรถมา
พูดถึงน้ำก็
สายด้วย
ไม่รู้ว่าอยู่ระดับนี้มันเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่เห็นในตัว ตัวที่เป็นในตัวขีดวัดโอ้ฝั่งนี้ คันนี้หลบให้คันนั้นพอดี พอหลบคันนั้นก็เลยมาขวางคันนี้ <laughs>
แล้ว เราอยู่บนภูเขาหรือ
เราอยู่กลางภูเขาเลย
ไหน อ๋อภูเขา
หมายถึงความสูงนะ สูงระดับเดียวกับ กลางภูเขาเหรอ เขาเรียกว่าอะไร
เนี่ยภูเขามันมีต้นไม้แล้ว ค่ะ
ครับ
ในในในภูเขามันมีอะไรบ้างอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าซ้ายหน่อย เหมือนจะมีรถคันหลัง โอ้ อีกไกล โอ้ย ดูสิ ดูสิ ทางขวาน่ะ
อุ้ยดูสิดูสิ
เอ๊ะ น้ำมันไม่ใส หรือน้ำมันเป็นสีนี้อยู่แล้ว
น้ำเป็นสีนี้อยู่แล้วค่ะ
มันขุ่นๆไหม
มาไหม
ไม่ใช่
วันนี้ท้องฟ้ายังไม่สวยเท่าวันนั้นนะ วันที่ตอนวันที่ป้าหน่อยถ่ายอ่ะ วันที่ยายถ่ายให้ป้าหน่อยสวยมากวันนั้นนะ
สิบสองสิงหาที่เรามา
ใช่ไหมครับ
สิงหา
อ่านั้นเดือนสิงหานะอันนี้เดือนกันยา
มาหาที่เรา
โอ้อะไรลูก
ได้นะ มา
นี่
อะไรวะ
แสง เดี๋ยวเอาไปตัดต่อในแอปกันสั่นอีกก็จะสวยพอดีเลย โอ้ ต้องย้ายก่อนนะพ่อหรือว่ายังไง โอ้โหดูแสงดิกลางคืนจะแสบตาขนาดไหนเนี่ย อันนี้อันนี้มีขึ้นเนินนิดนึงนะ เอ๊ะทำไมเขาเหมือนจะกินเส้นนิดนึงไม่กินนะ แต่พอเขาเห็นเราเขาตกใจเขาออกเหมือนกัน เอาไม่เติมน้ำมันแล้วนะแม่เนาะ ค่อยไปเติมในกรุงเทพแล้วกัน เอาโทรศัพท์สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย
แล้วพ่อบอกว่าไปตั้งพื้นไง
ฮะ
มันเลยสั่น
สั่นกว่าเดิมอีกใช่ไหมแม่
ใช่ไงเพราะมันติดพื้น
เออ อ๋อมันกระแทกหนักกว่าเดิมใช่ไหมครับ โอ้นกถ้าบินมาโฉบตอนเราผ่านเนาะ
เฮ้อ เฮ้อ
เหลือกี่กิโล เช้าเลย โอ้ เดี๋ยวเราจะหยุดตอน ที่รถออกไปแล้วก็ขึ้นถนน มิตรภาพนะครับ เหลืออีก ห้ากิโล ก็จะถึงถนนมิตรภาพทางหลวงสองสระบุรีกรุงเทพนะครับ ทรสอง เอาเรานึกว่าเข้าเลนเดียวแล้วยัง โหรถหลังเร็วนะครับนี่เขาแซงไปเลย มาด้า ยังไม่เลนเดียวนึกว่าเลนเดียวแล้วเห็นเขาชี้ทางเบี่ยง ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะทดลองใช้ไปเรื่อยๆถือว่าค่อนข้างดีเลย เหลือทางออกนะครับอีกหนึ่งกิโลนะ ลดความเร็วได้เลยนะครับ ทางก็จะเหลือประมาณเลนกว่าๆนะ นี่เราลอดใต้สะพานนี้นะครับ สะพานนี้เป็นสะพาน มิตรภาพเนาะ สะพานที่เป็นเส้นของถนนมิตรภาพนะครับ ผ่านไป เป็น ร้อยปีมิตรภาพเราก็เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้รถโล่งจริงนะฮะ มันอาจจะเป็นวัน แบบว่าคนไม่ได้เดินทางนะครับวันนี้ เขาแอบเขาแอบให้เรา แสดงว่าเขาไม่ต้องการไวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นที่แบบว่าออกไม่ได้เลยนะครับ เกือบจะถึงเส้นป่าแล้ว เราก็ ไม่ไม่แซงพี่ใหญ่แล้วกันนะ ตัดหลังพี่ใหญ่แล้วกัน นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าไอ้เส้นที่เขาตีตีไว้เนี่ยคือยังไงนะครับ หรือว่าเขาไม่ได้ลบเส้นเก่า นี่ขวาว่างแล้วขึ้นขวาเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขายผลมงผลไม้นะครับ แล้วไปนิดนึงก็จะเป็น จุด กล้องจับความเร็วนะครับ แล้วก็เป็นปั๊ม เราไปออกไปซ้ายนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เห็นช่องนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าซ้ายสุดเราไปวังน้ำเขียว นะครับ ไปเขาใหญ่ ถ้าเกิดเอ่อตรง ตรงแถวแถวกลางดงนะครับ มีปัญหาอะไรเราก็เข้าเขาใหญ่ตรงนี้ได้ ตัดได้ไหม น่าจะได้นะครับ ช่องนี้ แต่ถ้าลงมาจาก เอ็ม หก แล้วน้ำมันไม่มีก็ควรจะตรงไปก่อนไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ ต่อไปใน เอ็ม หก น่าจะมีจุดพักรถที่มีปั๊มน้ำมันนะ ผมผมคิดว่านะครับ สามสิบห้า กิโลเมตร กับคนที่ไม่มีน้ำมันไม่ควรขึ้นไปนะครับ คนคนวางโทรศัพท์หลับไปแล้วครับ เบนซ์แซงซ้ายนะครับ อย่างไว ปล่อยเขาเลยครับ เราไปด้วยได้ไหม มันก็ไม่ได้โล่งนะ แล้วก็รถคันนี้กำลังจะขึ้นด้วย เราก็ต้องรีบไปแล้วก็ขึ้นขวานะครับ อันนี้จะมาหาเราไหมเนี่ย อ่า ถึงปตทนะครับ ปตทตรงนี้คนเข้าเยอะไหม เยอะนะ เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้เข้าใน เอ็ม หก มา บางคนเขาก็มาจาก มาจาก อ่า ฝั่งนู้นนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ผ่านด่านขุนทดมา ไม่ได้ผ่านลำตะคองมาครับ รถก็ ก็เริ่ม เริ่มจะ จะมีรถเริ่มสะสม แต่ยังได้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ จะเอื้อมไปปิดถึงไหม เอื้อมไม่ถึงนะครับ รถเยอะเกินไปนะครับ ไม่ควรเอื้อมนะครับ คนตากล้องเราหลับไปแล้ว คันนี้เหมือนจะแห่อ๋อหลบมอไซค์ โอเค
ปิดเลย
ปิดเลยครับ ต้องปลุกนะครับ <chuckles>